โรงเรียนบ้านวังร่อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ขอนำเสนอการจัดการเรียนรู้ Active learning รูปแบบการเรียนรู้โครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน Community Innovation Project CIP รูปแบบการเรียนรู้โดยใช้ปรากฏการณ์เป็นฐาน Phenomenon Based Learning PBL ค่ะ โรงเรียนบ้านวังร่อง ตั้งอยู่หมู่บ้านวังร่อง หมู่ที่ 5 ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 240 คน จำนวนครู 14 คน บุคลากรทางการศึกษา 4 คน ผู้บริหารโรงเรียนบ้านวังร่อง นายสงัดจันเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังร่อง ดำเนินงานโครงการนวัตกรรมเพื่อชุมชน CIP มี 6 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นประเมินทักษะการคิดของผู้เรียน Pre-test Post-test ขั้นตอนที่ 2 การคิดประเด็นการเรียนรู้จากแรงบันดาลใจ ขั้นตอนที่ 3 ร่วมมือการเขียนแผน ขั้นตอนที่ 4 การจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ 5 ผู้เรียนประเมินตนเอง ขั้นตอนที่ 6 เน้นย้ำซ้ำทวนชวนคิดต่อยอด ขั้นตอนที่ 1 การประเมินทักษะการคิดของผู้เรียน การประเมินทักษะการคิดของผู้เรียน Pre-test Post-test นักเรียนได้ทดสอบความรู้โดยใช้เว็บ Galaxy of Activity ในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ศิลปะ และดนตรี ตอนที่ 2 เป็นการคิดประเด็นการเรียนรู้จากแรงบันดาลใจ ทางโรงเรียนบ้านวังร่องได้นำนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ไปสำรวจชุมชนเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้จากแรงบันดาลใจจากการสำรวจชุมชนแล้ว นักเรียนได้จัดหมวดหมู่คำศัพท์โดยเขียนคำศัพท์ และเชื่อมโยงคำศัพท์ Force Connection จากการสำรวจชุมชน หลังจากที่นักเรียนได้เชื่อมโยงคำศัพท์การ Force Connection แล้ว นักเรียนได้นำคำศัพท์ที่เชื่อมโยงแล้ว มาเขียนเป็น Fila Mapping ตามที่กลุ่มนักเรียนสนใจ โดยได้นำเสนอ Fila Mapping ของกลุ่มตนเอง ขั้นตอนที่ 3 ร่วมมือเขียนแผน คุณครูผู้สอนได้ร่วมมือกันวางแผนการจัดการเรียนรู้โดยผ่านกระบวนการ PLC โดยนำ Fila Mapping ที่นักเรียนได้นำเสนอมาจัดการเขียนแผนการเรียนรู้เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่อไป ท่านศึกษานิเทศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ได้มาแนะนำนิเทศเกี่ยวกับการจัดทำแผนการเรียนรู้ให้กับคณะครู และเสนอแนะข้อบกพร่องในการจัดทำแผนการเรียนรู้ก่อนนำไปใช้ ขั้นตอนที่ 4 การจัดการเรียนรู้ทางโรงเรียนบ้านวังร่อง ได้ใช้โครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน CIP ทุกชั้นเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ดังมีรายการกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมชั้นอนุบาล 2 กิจกรรมไอศครีมแฟนซี กิจกรรมชั้นอนุบาล 3 กิจกรรมวุ้นสมุนไพรเพื่อสุขภาพ กิจกรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กิจกรรมกระปุกออมสินเศรษฐีน้อย กิจกรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมกระถางต้นไม้จากขวดพลาสติก กิจกรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมหน้ากากเปเปอร์มาเช่ กิจกรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน กิจกรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ดินสำเร็จรูปพร้อมปลูก potting soil กิจกรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สบู่สมุนไพรเพื่อสุขภาพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กระถางกะลาพารวย กิจกรรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น กิจกรรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ลูกประคบสมุนไพร กิจกรรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กระเป๋าจากผ้าพื้นเมือง กิจกรรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การออกแบบลายผ้าพื้นเมือง ขั้นตอนที่ 5 ผู้เรียนประเมินตนเอง ผู้เรียนประเมินตนเองโดยใช้แบบทดสอบออนไลน์ และมีการประเมินตนเองแบบไลเนียร์และสไปเดอร์แกรม คุณครูได้นำผลการประเมินมาวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องของนักเรียน และนำมาปรับปรุงการเขียนแผนการเรียนรู้ในครั้งต่อไป ขั้นตอนที่ 6 เน้นย้ำซ้ำทวนชวนคิดต่อยอด กิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน เพื่อคิดต่อยอดเพื่อให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน เป็นการส่งเสริมอาชีพ ได้แก่กิจกรรมการจักสานจากไม้ไผ่ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กิจกรรมโต๊ะกะลาพารวยของมัธยมศึกษาปีที่ 2 หลังจากที่นักเรียนได้ทำกระถางจากกะลามะพร้าว นักเรียนคิดต่อยอดเป็นโต๊ะจากกะลามะพร้าวเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าเพิ่ม โดยนำโต๊ะนักเรียนเก่ามาประดิษฐ์เป็นโต๊ะใหม่ เพื่อให้มีมูลค่าเพิ่มและสามารถประดับตกแต่งให้สวยงามได้ กิจกรรมชวนคิดต่อยอดของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนได้ประดิษฐ์กิ๊บติดผมและเข็มกลัดผีเสื้อจากผ้าพื้นเมืองเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้สินค้า และสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อหารายได้ระหว่างเรียนได้ กิจกรรมสวนผักอินทรีย์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 นักเรียนได้ปลูกผักอินทรีย์ในโรงเรียนเป็นสวนหย่อมและนำผักที่ได้มาจำหน่าย เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชน และสร้างรายได้ให้กับนักเรียน นอกจากนั้นนำมาประกอบเป็นอาหารรับประทานในโรงเรียนเป็นอาหารกลางวันให้กับน้องๆในโรงเรียน รูปแบบการเรียนการสอนที่เน้นปรากฏการณ์เป็นฐาน Phenomenon Based Learning สมุนไพรรวมมิตรพิชิตโควิด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านวังร่อง กิจกรรมสมุนไพรรวมมิตรพิชิตโควิด ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านวังร่อง ได้บูรณาการกับกระบวนการ RCA โดยเน้นกระบวนการทักษะชีวิต และบูรณาการสู่ Phenomenon Based Learning โดยผ่านกระบวนการ 3 ขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นตอนการสะท้อน ขั้น Reflect 2. ขั้นตอนการเชื่อมโยง Connect ขั้นตอนที่ 3 การนำมาปรับใช้หรือ Apply ขั้นตอนการสะท้อนคิด Reflect เป็นการสะท้อนความรู้สึกและความคิดที่ได้รับจากการปฏิบัติกิจกรรม โดยคุณครูได้พานักเรียนไปสำรวจชุมชน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน สะท้อนความรู้สึกนึกคิดจากการปฏิบัติกิจกรรมของนักเรียน สำรวจภายในโรงเรียน หลังจากนั้นก็มาสืบค้นความรู้จากอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติม จากที่สร้างแรงบันดาลใจจากการสำรวจชุมชนแล้ว นักเรียนกลับมาเขียนคำศัพท์จากการสำรวจชุมชน โดยการจัดหมวดหมู่คำศัพท์ และเชื่อมโยงคำศัพท์ เพื่อที่จะนำมาเสนอเป็น Phila Mapping ขั้นการเชื่อมโยง Connect เป็นการเชื่อมโยงประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา หรือที่ตนเองได้เรียนรู้มาแล้วเป็นความรู้ใหม่ นักเรียนได้เขียน Fila Mapping สมุนไพรรวมมิตรพิชิตโควิด โดยแยกเป็นข้อเท็จจริงหรือที่มา แยกเป็นประเด็นการเรียนรู้ เป็นประเด็นผลผลิตหรือไอเดีย แยกเป็นประเด็นแผนการดำเนินงานหรือ Action Plan การเชื่อมโยงความรู้ใหม่ นักเรียนได้ผลิตชาสมุนไพรรวมมิตรพิชิตโควิด ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ใช้ในการต้านโควิด นักเรียนได้นำสมุนไพร 9 อย่างมาผลิตเป็นชาสมุนไพรรวมมิตรพิชิตโควิด กิจกรรมนี้นักเรียนได้ผลิตสเปรย์แอลกอฮอล์สูตรสมุนไพรมะกรูด เพื่อใช้ในโรงเรียนป้องกันโรคโควิด กิจกรรมนี้นักเรียนได้ผลิตสบู่เหลวสมุนไพรสูตรมะกรูด ซึ่งใช้ในการล้างมือเพื่อป้องกันฆ่าเชื้อโรคให้กับนักเรียนในโรงเรียนได้ สมุนไพรรวมมิตรพิชิตโควิด เป็นการใช้สมุนไพรอบแห้งมาบรรจุในถุงแล้วนำไปต้มเพื่อสูดกลิ่นให้จมูกโล่ง เป็นการป้องกันโควิดได้อีกอย่างหนึ่ง ขั้นการนำมาปรับใช้ Apply เป็นการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองทั้งในปัจจุบันและอนาคต ทางโรงเรียนได้นำผลผลิตการทำสมุนไพรรวมมิตรพิชิตโควิด จากผลงานของนักเรียนมามอบให้กับนักเรียนที่จะต้องกักตัวเนื่องจากโควิดที่แพร่ระบาดที่นักเรียนนำไปใช้ที่บ้านและให้ผู้ปกครองได้ใช้ยกตัวอย่างเช่นสเปรย์แอลกอฮอล์จากมะกรูด สบู่เหลวสมุนไพรจากมะกรูด เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองนักเรียนได้
ทางโรงเรียนบ้านวังร่อง ได้นำสเปรย์แอลกอฮอล์สูตรสมุนไพรมะกรูด มาใช้ในจุดคัดกรอง ก่อนเข้าห้องเรียนของนักเรียน ให้คุณครูใช้ในจุดลงเวลา เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของโรงเรียน และป้องกันโรคโควิด-19 ในโรงเรียนได้
ทางโรงเรียนได้นำสบู่เหลวสูตรสมุนไพรมะกรูด มาวางไว้ตรงจุดล้างมือตามอาคารต่างๆ ทุกอาคารเพื่อให้นักเรียนได้ล้างมือให้สะอาดก่อนขึ้นห้องเรียน และหลังจากที่ทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นำถุงหอมสมุนไพรรวมมิตรพิชิตโควิด มาใช้โดยการนำมาต้ม เพื่อให้มีกลิ่นไอระเหยของสมุนไพร เมื่อดมกลิ่นสูดกลิ่นเข้าไปแล้ว จะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ได้ดมกลิ่นของสมุนไพรที่มีส่วนต้านโรคโควิดได้ ทำให้ชื่น และนักเรียนสามารถใช้ในที่โรงเรียนและที่บ้านของนักเรียนได้ การนำชาสมุนไพรรวมมิตรพิชิตโควิด มาชงดื่มเพื่อให้เกิดความชุ่มคอ เพื่อเป็นการป้องกันโรคโควิดสู่ลำคอ เริ่มดื่มทุกวันจะทำให้รู้สึกชุ่มคอและป้องกันโรคโควิดได้ การนำความรู้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนทั้งในปัจจุบันและอนาคต ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้นำผลงานสมุนไพรรวมมิตรพิชิตโควิด และผลงานที่เกิดจากการเรียนรู้ทางด้านทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ โดยจัดนิทรรศการร่วมชนในการประเมินของหน่วยงานต่างๆในชุมชน และมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ อาชีพที่นักเรียนได้ผลิตขึ้น เพื่อที่จะให้มีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน การที่นักเรียนได้นำกิจกรรมต่างๆไปเผยแพร่ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรรวมมิตรพิชิตโควิด หรือผลงานทางผลิตภัณฑ์อาชีพต่างๆ ในการจัดนิทรรศการร่วมกับชุมชนทำให้นักเรียนได้มีทักษะในการพูด การสื่อสาร การแสดงความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น และได้นำเสนอผลงานที่โดดเด่นของโรงเรียนสู่สาธารณชน จนทำให้เกิดการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นตัวอย่างในการประกอบอาชีพที่ดีให้กับนักเรียนในอนาคต การเผยแพร่ผลงานสมุนไพรรวมมิตรพิชิตโควิด ทางโรงเรียนได้เผยแพร่ผลงานคลิปวิดีโอการทำสมุนไพรรวมมิตรพิชิตโควิด ทั้ง 4 อย่างทางช่อง YouTube โดยชื่อว่าสมุนไพรรวมมิตรพิชิตโควิด โรงเรียนบ้านวังร่อง สพบเพชรบูรณ์เขต 2
นอกจากนี้ทางโรงเรียนบ้านวังร่อง ได้มีโอกาสได้เผยแพร่ผลงานทางหนังสือพิมพ์ข่าวสด โดยกิจกรรมปลูกผักอินทรีย์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ได้มีการถ่ายทำคลิปวิดีโอและ คอลัมน์ลงหนังสือพิมพ์ข่าวสด ร่วมกับชุมชน นอกจากนี้คุณครูได้จัดทำคลิปวิดีโอประกอบการสอน
เรื่องสมุนไพรไล่ยุง เป็นการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปรากฏการณ์เป็นฐาน โดยเชื่อมโยงในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกระบาด คุณครูได้จัดทำคลิปวิดีโอประกอบการสอน ส่งให้นักเรียนได้เรียนรู้ทางกลุ่มไลน์ นักเรียนได้ส่งผลงานคุณครูทางกลุ่มไลน์ของห้องเรียน หลังจากที่นักเรียนอยู่ที่บ้าน นักเรียนสามารถได้เรียนรู้ Active Learning from Home การกำกับนิเทศติดตามประเมินผลการจัดการเรียนการสอน Active Learning ทางศึกษานิเทศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ได้มาแนะนำนิเทศการจัดทำแผนการเรียนรู้ และมานิเทศเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ Active Learning ของโรงเรียนบ้านวังร่องอยู่สม่ำเสมอ ทางโรงเรียนคณะครูได้นำผลการนิเทศไปปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำและจัดกิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น บทเรียนความสำเร็จที่โรงเรียนได้รับ ผู้เรียนได้พัฒนาเกิดทักษะการเรียนรู้ ผู้เรียนได้พัฒนาการเกิดทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ผู้เรียนได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการจัดการเรียนรู้ Active Learning ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ ผู้เรียนได้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ จนเกิดนวัตกรน้อย ครูผู้สอนปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนการสอนจากการสอนแบบบรรยายเป็นการสอนแบบเน้นการปฏิบัติ โดยนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง และคุณครูเปลี่ยนบทบาทเป็นโค้ชคอยแนะนำนักเรียนในการจัดการเรียนรู้ ขอเชิญรับชมคลิปวิดีโอกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning โดยผลงานนักเรียนในการตัดต่อคลิปวิดีโอของโรงเรียน
สิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขา เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมน ให้แขนกูงาม
I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle.
I don't know where to go, can't do it alone.
ก็เลยไม่รู้ว่าใจฉันลอยไปอยู่ไหน ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอก็
ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใคร กับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใคร ก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลืองทนไม่ไหวต้องขอจอง
อยากจะเจอเธอทุกวัน เพราะคิดถึงเธอทุกวัน อยากจะหยุดเวลาเอาไว้ที่ตรงนั้น ช่วงเวลาที่แสนดี ช่วงนาที
อร่อยจะเต็มเหมือนทำกินเองที่บ้าน อร่อยยังเคยที่เธอเคยกิน สันคอสไลด์ซุปดำมาลา น้ำจิ้มงาเกินกว่าใคร อร่อยจะเต็มที่เดิมที่
ขอบคุณเธอนะที่ทำให้ฉันไม่อ่อนล้า ขอบคุณเธอนะที่ทำให้ฉันไม่มีน้ำตา ขอบคุณอีกครั้งกับรักดีๆที่ช่วยฉัน
Mọi người ơi anh biết chăng, chìm đắm không gian lặng tim ngàn vì sao buồn bã. Thuyền đã sang ngang làm cho con sóng không xô về bờ. Ngày đó đắm say vì sao anh quên bao câu ca cùng mùa xuân thắm tươi ước.
อยากไปโรงเรียน โรงเรียน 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 อยากไปเจอครู เจอเพื่อน เจอเธอคน
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือบไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมดเลย แต่ฉันอ้วนแล้วเธอจะรักฉันไหม หมดหัวใจที่มีมอบให้เธอตลอด จะคอยยินดีรับใช้ด้วยความยินดีทุกครั้ง จะยินดีเป็นเบื้องหลังผลักดันเธอไปถึงเส้นชัยไม่ว่าเวลา